ก็จะเป็นการเข้างานใช้ grader นะครับ นะครับ เราก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว Notepad login เข้ามาที่นี่นะครับ สิบสามเอ็ด สิบหกห้า grader นะครับ มาตรงนี้เลย แล้วมาเข้าที่จะเป็นค่าหน้าจอ login นะครับ คุณก็ใส่ password ของคุณเข้าไปนะครับ อ้าว ไม่ถูกนะครับ ใส่ password เข้าไปนะครับ แล้วคุณมาทำการเปลี่ยน password ของคุณนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ setting มั้งนะครับ มาที่ setting นะครับ เพื่อเปลี่ยน password ใหม่นะครับ password ใหม่คุณจะเป็นอะไรนะครับโอเค มันก็ขึ้นว่า password change แปลว่าเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราลอง log out แล้วเข้ามาใหม่ โอเค เข้าได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวิธีการส่งไฟล์นะครับ เวลาเข้าไปดูนะครับ ในเนี้ยมันจะมีโจทย์ให้คุณนะครับ อันนี้คือแบบฝึกหัด ตอนนี้มี ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบหก ข้อนะครับ คุณก็ไปดูคำอธิบายแต่ละข้อนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อันเนี้ยคุณก็เขียนไฟล์เข้าไปนะครับ รับ Input มา สอง ตัวนะครับ คั่นด้วย Space แทนด้วย เอ บี นะครับ ผลคูณระหว่าง เอ บี แทนด้วย C นะครับ Output นะครับ A คูณ B เท่ากับ C นะครับ แล้วให้แสดง A คูณ B C อยู่ในรูปทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ อ่ะคุณก็เขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ โดยใช้ Spyder นะครับ Spyder เสร็จแล้วเขียนโปรแกรมนะครับ สมมุติเอาง่ายๆนะครับ สมมุติผมเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะอัปโหลดขึ้นไปทำยังไงคุณก็ back กลับไปนะครับ ทำการอัปโหลดคุณต้องเลือกก่อนว่าเลือกอะไร สมมุติคุณต้องการข้อที่หนึ่งจะอัปโหลดโปรแกรมขึ้นไปนะครับ ก็ choose file นะครับ สมมุติสมมุตินะครับ เอาสมมุติไปก่อนแล้วกัน อ่ะสมมุติชื่อไฟล์อะไรสักไฟล์ เดี๋ยวหาก่อน เอาตรงไหนดี อ่ะสมมุติ test ผม submit ขึ้นไปนะครับ เว้นลองอสงสัยมีอะไรผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมเตรียมข้อมูลที่ถูกก่อนนะ อันนี้หยุดแค่นี้ก่อน คร่าวๆ อ่ะ อันนี้ก็ได้เขียนใหม่เลยนะครับ โอเค ผม save นะ save as เอาสักที่ เอานี้ก็แล้วกัน อ่ะ back กลับไปนะครับ เลือกไฟล์ อยู่ใน Data Structure หกสิบสี่ไหนๆว่า lab ป่ะ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง โอเค นะครับ submit ไป นี่นะครับ มันก็จะบอก ส่งไปได้อะไรมั่งนะครับ result ไม่มีนะ ตอนนี้ส่งไปละนะครับ พอส่งเสร็จคะแนนมันก็จะบอก ตอนนี้คุณได้ศูนย์คะแนนนะครับ เพราะคุณผิดนะฮะ ดู source code นะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดลงมาได้นะ อันนี้ compiler message มันก็จะบอก no message นะครับ ว่าไม่มีอะไร อันนี้คุณทำอะไรนะครับ มันก็จะบอกว่ามีเกรด เกรดที่คุณส่งไปนะฮะ มันตัดเกรดให้คุณตอนเก้าโมงสิบเอ็ดเนี่ย คะแนนคุณเป็นศูนย์นะครับ อันนี้แสดงว่ามี สาม test case นะครับ โอเคนะอ้าวเท่านี้ก่อนนะครับ